สวัสดีครับ เอฟ ซี น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวนยางช่างช่างศิลป์นะฮะปิดกรีดไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็รอฝนมาชะล้างปุ๋ยเคมีนะฮะตัวนี้นะฮะ แล้วก็ แล้วก็ ต้นยางที่ หน้าตายนะครับต้นพวกเนี้ยที่ไม่ได้กรีดปีนี้ ก็จะได้กรีดนะครับ สังเกตไหมครับเนี่ยสภาพนะ เดี๋ยวผมจะ จิ้มให้ดูนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ ยังไม่เคยเห็นคลิปของอาจารย์ต้นนะฮะ เนี่ยต้นพวกนี้ช่างศิลป์เขาจะไม่กรีดหรอกครับเพราะว่า มันยางหน้าตายนะฮะเราก็บำรุงรักษาไว้นะครับปีเมื่อกี้นะครับ จริงๆมันก็เริ่มมีน้ำยางมาสักพักนะฮะ แต่ยางเราก็มีเยอะอยู่เราก็ไม่ได้กรีดนะเห็นไหม เปลือกมันแตกนะฮะ จริงๆตัวนี้มันก็เป็น เปลือกเขาสร้างใหม่นี่แหละแต่มันก็อาจจะเป็นโรค ปีก่อนๆเขาใช้ยาเร่งเยอะนะฮะการหน้าตายเพราะยาเร่งเนี่ยก็สำคัญนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยผมจะแกะให้ดูนะฮะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะ เห็นหลายท่านนะฮะที่บอกว่าสภาพยางนี้รักษายังไงนะฮะถ้าเห็นคลิปนี้อยู่ก็ เนี่ยฮะรักษาด้วยน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนี่แหละครับ เนี่ยมันจะอ้วนออกมาเลยนะครับมันอ้วนแล้วมันทำให้ เปลือกพวกนี้แตกนะฮะ ตรงนี้ก็กรีดมีน้ำยางหมดนะฮะ นี่ขนาดเปลือกใหม่ของเขานะครับ เนี่ย เขายังแตกเลยนะฮะเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเนี่ย เป็นชั้นข้างในนะ ตรงชั้นชั้นข้างในค่อยมีน้ำยางนะครับ เนี่ย ดูสภาพเนี่ยครับเนี่ย เนื้อไม้นะครับเนี่ย ก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก็ดูด้วยกันนะครับ เนี่ยเปลือกแตกนะฮะต้องเป็นเนื้อ ชั้นในเท่านั้นนะครับถึงจะมีน้ำยางนะครับ เราก็เลือกจุดหาเอานะฮะอาจจะ บริเวณนี้ได้แน่นอนเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะจิ้มให้ดูนะครับ คือ ไม่ต้องกรีดยาวหรอกครับ ใช้น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นยิ่งตัวนี้อาจารย์ต้นทำน้ำทำดินหมักนะฮะเอาไว้ทาเนี่ย แค่คืบหนึ่งก็พอนะฮะ ถ้าเขา มีเขาเรียกว่าอะไรมี เอ่อมีน้ำยางเยอะอยู่แล้วคืบเดียวก็พอ เดี๋ยวจิ้มให้ดูตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหม เพียบเลยนะครับ เห็นไหมโอ้โหอาจารย์ต้นกรีดยางไม่เป็นนะฮะ สงสารเลยประมาณเนี้ยคืบประมาณตรงเนี้ย ใต้แผลเก่าเนี่ย ประมาณคืบจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ไล่ลงมาลงมาหรือ เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับถ้ามันมีน้ำยางอ่ะ มันก็มีครับ ยิ่งถ้าทาดินหมักของอาจารย์ต้นด้วยนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฮะ สวนอาจารย์ต้นนี่แหละ สวนที่มันทรุดโทรมนี่แหละ ทาดินหมักมันจะเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยโปรดติดตามนะฮะ การหาจุดเจาะสำหรับยางหน้าตายก็บริเวณที่มันเรียบๆหน่อยนะฮะ โหนกนูนเนี้ย มีแน่นอนนะครับ น้ำยางนะครับ นี่คือเป็นยางหน้าตายระดับมหาวิทยาลัย ก็คือเปลือกแตกนะฮะ ถ้าเป็นยางหน้าตายแบบอนุบาลก็อาจจะขาดสารอาหาร ติดเชื้อราเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้ร่อนเปลือกออกนะครับ มันก็จะรักษาง่าย อันนี้รักษาหายสบายแล้วนะครับ รอฝนก็สามารถกรีดได้แล้วนะครับ อย่างเงี้ย หยดอย่างเงี้ย รอฝนก็สามารถกรีดได้แล้ว วันที่วันที่ยี่สิบสามนะฮะ ยี่สิบสามมีนาคมนะฮะ สองห้าหกแปดนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ ติดตามอาจารย์ต้นมายาวนาน ก็จะรู้นะที่ใช้น้ำหมักของอาจารย์ต้นเนี่ย ก็จะรู้สรรพคุณดีนะฮะ ตอนนี้ถ้าใครใช้น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้น รักษายางที่ทรุดโทรม ดีขึ้นอยู่แล้ว ลองเอาดินหมักไปดูนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดขายนะครับ ยังอยู่ช่วงวิจัยนะ เดือนพฤษภาจะได้ขายอยู่ ดินหมักนี่จะเพิ่มผลผลิตได้มากนะครับ แต่ถ้าอยากจะแก้ยางทรุดโทรมเนี่ย ต้องน้ำหมักเท่านั้นนะฮะ ไม่มีเหตุผลอื่นใดนะฮะ สำหรับยางทรุดโทรมที่จะต้องรักษาได้นะครับ ให้เจาะให้ดูระหว่างตรงนี้เลยนะฮะ ระหว่าง เปลือกไม้ แล้วก็ที่มันไหลอยู่นะฮะ เนี่ยฮะ ยางทรุดโทรมก็จะกลับมากรีดได้นะครับ ขวดหนึ่งลิตรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ใครเห็นคลิปนี้อยู่ก็ลองเปิดใจนะฮะ เหมือนท่านโชคดีละที่มาเจออาจารย์ต้นนะฮะสำหรับยางที่ หน้าตายจากการเกิดโรคเชื้อราหรือว่าหน้าตายเพราะว่าความไม่รู้นะฮะ ไปใช้ยาเร่ง ยาเร่งก็เหมือนยาโดบนะฮะ ใช้มากๆก็น็อกไปนะฮะ การน็อกก็อาจจะถ้าไม่เป็นอะไรมากก็ไม่ตายนะฮะ แค่ ไม่ให้น้ำยางเรา อันนี้ก็ ถ้าไม่มี วิธีการรักษาก็ไม่สามารถกลับคืนมาได้นะครับ อย่างหน้าตายนะครับ เหมือนมันง่ายนะครับ แต่มันไม่ง่ายเลยนะครับ ท่านที่ประสบการณ์ก็จะรู้อยู่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ